เออได้อยู่เว้ยเห็นนี่ก่อน
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่แปด กรกฎาคม จุดเดิมของเมื่อวานครับ หมอกหนามากครับ หนากว่าเมื่อวานวันนี้ ก็คาดว่าจะมีทั้งวันเลยนะครับ วันนี้เพราะว่าฝน ชุกมากนะครับ สองวันที่ผ่านมา